ขีดจำกัดของสาวก เทียบกับสัมมาสัมพุทธะ ภิกขุทั้งหลาย ตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะได้ทำมรรคที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น ได้ทำมรรคที่ยังไม่มีใครรู้ให้มีคนรู้ ได้ทำมรรคที่ยังไม่มีใครกล่าวให้เป็นมรรคที่กล่าวกันแล้ว ตถาคตเป็นมัคคัญญูรู้มรรค เป็นมัคควิทูรู้แจ้งมรรค เป็นมัคคโกวิโทฉลาดในมรรค ภิกขุทั้งหลายส่วนสาวกทั้งหลายในการนี้เป็นมัคคานุคาผู้เดินตามมรรค เป็นผู้ตามมาในภายหลัง ภิกขุทั้งหลายนี้แลเป็นความผิดแผกแตกต่างกัน เป็นความมุ่งหมายที่แตกต่างกัน เป็นเครื่องกระทำให้แตกต่างกันระหว่างตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะกับภิกขุผู้ปัญญาวิมุตติ